สวัสดีครับ อยู่กับผมก่อนนะครับ เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ <coughs> 689 ว่าวันนี้ทำเพิ่มอีกวันหนึ่งนะครับนะ เนื่องจากว่าผมได้นี่รูปร่างเกลวินมาแล้วนะครับนะอาจจะเป็นหวัดนิดนึงนะครับนะ เสียงมันอาจจะดูแบบแปลกๆนะครับนะ <coughs> รูปร่างเกลวินนะครับนี่คือเมื่อเช้านะครับ โหมดนี้มันเปิดมานะครับ นี่โหมดไอเขตดวลไร้ที่สิ้นสุดนะนี่เขตศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดนะครับนะ ผมก็ได้แลกเป็นไอ้นี้ไปนะครับนะเปิดใช้เลือกรับหีบรูนอมตะแล้วก็คมแฝกนะครับ ผมเลือกเป็นรูนอมตะนะครับนะ เพราะว่า quest เกลวินนั่นเองนะครับ ถ้ามันไม่มี quest เกลวินนี่ผมไม่แลกหรอกนะฮะนี่ครับมันก็จะได้รูปร่างนะครับ แล้วก็คริสตัลนะครับ มายาครับ15อันแล้วก็เศษนะครับ แล้วก็ของกุ๊กกิ๊กนะครับ เล็กน้อย แล้วก็ผมก็ได้ตัวมันมาด้วยนะนี่
世界の支配者になる。
ก็ถือว่าตัวนี้ก็แบกปีศาจได้ไหมก็แบกได้ในช่วงแรกนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช้ลูกไฟนะ ไม่ใช้ลูกไฟแล้วก็บวก stun 2ตัวนะครับนะ ไอดีสายฟรีอันนี้ของผมมันมีไออันนี้ด้วยนะเดี๋ยวนะผมหาก่อนอยู่ไหนวะ <coughs> นี่ไง นี่นินจาวายุสลาตันนะครับ ก็เป็นอาวุธ3ดาวของเกลวินนั่นเองนะแหมถือว่าโชคดีของไอดีเรานะครับ ที่เราไปแย่งคนอื่นมานะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมไปแย่งมาตอนที่เท่าไหร่อ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะ เนี่ย อันนี้แหละ ผมไปแย่งคนอื่นมา <laughs> โอ้โหแย่งมาได้ไงวะคนเติมมีเป็นร้อยเลยอ่ะผมแย่งมาได้เฉยเลย อย่างที่ว่านะครับเซิร์ฟนี้ช่วงแรกมันไม่เดือดนะครับนะ มันไม่เดือดแล้วก็ผมก็ได้ฟาร์มของมานะครับ ตอนนี้มันรวมเซิร์ฟแล้วพลังผมก็ไปอยู่ที่16ล้านนะครับ16,100,000นะครับนะ ก็เมื่อวานมัน15,700,000นะครับ วันนี้ก็ขึ้นมา400,000เลยนะ อุ้ยก็ถือว่าขึ้นเยอะนะครับสำหรับพลังนะก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่รีบนะครับอุ้ยทำไมคนนี้พลังเยอะจังอ๋อก็คือ ตอนนี้ก็วางแผนเล่นระยะยาวนะครับ ก็ในเมื่อ speed เราสู้ไม่ได้เนี่ย เมื่อเช้าผมไปเปิดไอ้กล่องนี้มานะครับนี่กล่องในกิวนะสำหรับใครที่อยากหาของทองแบบเซตพลังไฟนะครับ ให้มาตีบอสนะครับนะบอสตัวนี้เลยนะครับบอสเกียโรเนี่ยตั้งแต่โกเกสึก็ได้นะครับโกเกสึแล้วก็มาไอ้เกียโรนะครับเดี๋ยวดูนะครับผมเปิดนี่ผมเปิดได้รองเท้านะครับ ได้รองเท้าไม่พอนะครับ ได้ความเร็ว ถือว่าแบบของ rare item นะครับอ่ะพอได้ความเร็วเสร็จปุ๊บ ความเร็วไม่พอมี orb เสริมข้างล่างอีก1อันนะครับ ซึ่งเซตพลังไฟเนี่ยคุณไม่ต้องไปเน้นอะไรเยอะนะครับ เน้นแค่ speed แล้วก็ orb เสริมแค่นั้นเองนะครับ orb เสริมนี่
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
นี่มันมี orb เสริมเนี่ยที่มันเป็นแบบมีประกายแสงขึ้นนะครับ เป็นโจมตีนะครับ บวก700นะครับ แต่ผมไม่สนใจครับ ผมสนใจแค่ เดี๋ยวนะมันดูตรงไหน เดี๋ยวนะ ผมลืมว่ามันกดดูตรงไหน เดี๋ยวนะ ไม่ผมลืมนะครับว่ามันกดดูไอ้ดูออฟตรงไหนวะแป๊บนึงนะ นี่ไง ก็คือมันจะมีโอกาสได้ speed นะครับ speed บวก10นะ ไหนว่าเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับ ถ้าผมหาไม่เจอก็ หยุดคลิปเอาก็ได้นะครับ 1ชิ้นนะครับ มีโอกาสได้ orb เสริม1 ถึง 3นะครับ ก็ มีโอกาสได้ อันไหนวะ เอาเป็นว่ามันมี speed นะครับ speed บวก10นะ ซึ่งถ้าผมแบบกดทำของแดงชิ้นนี้ไปแล้วได้ speed บวก10ปุ๊บ ผมจะกลับมาเล่น speed นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ speed ผมแบบล่อแร่เกินไปนะครับ ดู ไหนลองรีดิ เพื่อรีในคลิปมันจะดวงดีไง ผมลองรีนะครับนะเพื่อดวงมันจะดีหน่อยนะครับนะ ถ้าดวงไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับ speed ก็ตามไม่ทันอยู่แล้วนะ แล้วมันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรได้ป้องกันรัวๆเลยนะ มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห เอาแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย วิดพื้นรัวๆเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ้ย จาน เอ้ย หมด โอ้โห ดวงอย่างเกลือเลย อ่ะ พลังหายไป 20,000 ไม่เป็นไรนะครับนะ ก็รีหาเรื่อยๆนะครับนะ ก็วันนี้ก็ซื้อตั๋วดำไปด้วยนะครับ ซื้อตั๋วดำไป6ใบนะ
何度やっても結果は変わらん。
นี่ซื้อตั๋วดำไป6ใบนะครับ ตั๋วดำมี130ใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เกียร์โลก็ตามแผนนะครับ ตามแผน ค่อยไปเอาตอน return นะครับนะ แล้วทุกคนดูนี่ ดู คนสุ่มไป โอ้โห เป็นพันน่ะ โคตรเดือด คนเวียดนามเขาเดือดกันจัดเลยอะ สุ่มกันเป็นพันเลยอะ ไหนผมไปดูอันดับไอ้ PVP ดิ พลังจะ100 ล้านละ โอ้โห พลังจะ100 ล้านแล้วอะ ใครจะไปเล่นกับพี่แกได้วะน่ะ ไม่มีใครเล่นกับพี่แกแล้วนะเนี่ย พลัง100 ล้านเนี่ย คนอื่นยัง30-40 ล้านอยู่เลย อันนี้ไป90 ล้านแล้ว ก็ถือว่าการรวมเซิร์ฟนี่มีผลกระทบไหมก็ถือว่าก็มีผลกระทบอยู่นิดนึงนะครับ คือ มันมีผลกระทบอะไรผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่ที่รู้ๆลานประลองเนี่ยผมได้เพชรน้อยลงนะครับ เนื่องจากคนเล่นเยอะนะครับ แล้วมันมีคอเกียโรแบบโอ้โห มันมีทุกคนน่ะยกเว้นผมคนเดียวอ่ะ แต่ก็ยังถือว่าทำพลังได้ดีใน meta ที่ทุกคนมีตัวแบบ SR บวกเยอะมี UR เยอะนะครับ ซึ่งผมมีแค่3ตัวเนี่ย ปั้นอยู่แค่เนี้ย
ぐちゃぐちゃにしてあげる。
ไอ้ราชาทะเลลึกนี่พลังผมก็อัพมาขึ้นแบบ300,000เลยนะ พลังน่าจะขึ้นเพราะไอ้ราชาทะเลลึกนี่แหละนะครับ ก็ปั้นเพิ่มไปนะครับ ก็รอ4ดาวนะครับ4ดาวเหลืองนะครับ ก็4ดาวเหลืองน่าจะเพิ่มสัก300,000นะ คือรอเลยอะ <coughs> ก็สำหรับวงล้อครับหมุนเอาเพชรเหมือนเดิมนะครับนะ ก็ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ ว่ารูนต่อไปที่ผมจะทำมันจะเป็นรูนอะไร เดี๋ยวนะ อาทิตย์นี้ผมฟาร์มไปแล้ววันอังคารมันมี65อัน ฟาร์มได้8อาทิตย์ละ8คูณเท่าไหร่ดีมั้งคูณ6เดี๋ยวนะ คูณ5 40 40เก็บอีก4อาทิตย์นะครับ4อาทิตย์4อาทิตย์อะไรวะ3อาทิตย์เก็บแค่3อาทิตย์นะครับผมก็จะได้รูนหัวใจอนันต์นะครับนะ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ลงด่านอะไรทั้งนั้นนะครับยังไม่ได้ลงนะสำหรับด่านรูนนะครับนะ หัวใจอนันต์นี่ ทำไมผมถึงไม่ลงนะครับก็คือ มันติดปัญหานะครับตรงที่ว่า รูนหัวใจอนันต์เนี่ย มันจะมีไอ้ให้ซื้อนะครับทุกด่านเลยทุกๆรูนเลยมันจะมีรูนให้ซื้อนะครับ เล่นถึงด่านที่20 40เนี่ยมันจะมีรูนสีทองมาให้ซื้อซึ่ง ผมเล่นถึงด่านที่21แล้วไง แล้วรูนไอ้ตรงเนี้ย ไอ้รูนตรงเนี้ยมันมาขาย ซึ่งผมไม่ได้ซื้อ เพราะผมซื้อไม่ได้เพชรผมไม่พอนะครับนะ ผมก็เลย รูนหัวใจอนันต์ไม่ได้ไง เซ็งมากนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ มันมีให้แลกตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับนี่มันมีให้แลกอยู่นี่ บิดเบี้ยวแล้วก็อนันต์นะครับ ก็คิดว่าน่าจะอาทิตย์หน้าไม่แน่ก็อาทิตย์ เดือนหน้าเลยนะครับถึงจะแลกไอ้นี่ได้นะครับเพราะว่า ของผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะครับนะ ก็เล่นไปแค่10เกมเอง เล่นไปแค่10เกมเพราะว่าผมไม่ได้เน้นเยอะนะครับเพราะว่า speed สู้ไม่ได้ถ้า speed ผมสู้ได้แล้วก็เรื่องคอด้วย ถ้ามีคอเกียร์โลนี่ผมไม่เล่น speed ก็ได้นะครับเพราะว่ามันอึดมากนะ โคตรอึดนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่6ด้วยพรุ่งนี้อาวุธเกียร์โลน่าจะเข้าแล้วนะครับนะ แต่ผมก็น่าจะต้องตัดสินใจก่อนนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวหลักเนี่ยผมจะเอาไหมนะไออาวุธเกียร์โลเนี่ย เพราะว่าผมไปนั่งดูมามันก็ ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะเนื่องจากว่าเกียร์โลมันเป็นแค่ตัวคอนะครับนะ <coughs> ตอนนี้ ID หลักๆก็จะปั้นแค่ราชาทะเลลึกแล้วก็ เมทัลไนท์นี่ก็ไม่ได้ปั้นแล้วกาโร่ก็ปั้นวันนี้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งนี่ตาเฉพาะมันก็ขึ้นมา4ดาวแล้วนะครับก็พลังขึ้นมาอีก10,000 20,000นะครับก็ถือว่าขึ้นเยอะเลยนะ ส่วนไอราชาทะเลลึกเนี่ยโคตรเวอร์เลยขึ้นมาแบบ300,000นะ มันจะเวอร์ไปไหนล่ะ วันนี้ก็ quest ก็เล่นไปบางส่วนนะครับก็เนื่องจากว่าจะเอาเลเวลให้88นะครับนะ ก็คือจะมาผมจะฟาร์มทักษะนั่นเองนะนี่ทักษะ นี่ผมจะลงให้ราชาทะเลลึกตัวเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องวางแผนเก็บเพชรดีๆก่อนนะครับ เก็บเพชรแล้วก็ซื้อตั๋วดำนะครับซึ่งวันนี้ผมน่าจะฟาร์มเพชรได้เป็นพันเลยนะครับเนื่องจากว่านี่ โหมดนี้ครับฮีโร่ X ปีศาจเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมปล่อยไว้โคตรนานเนี่ยมันแจกเพชรไอ้500เลยนะ เดี๋ยวหลังคลิปผมก็น่าจะไปเล่นนะครับนะ ก็ไปเล่นนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากมายนะฮะ เอ้ยวันนี้น่าจะได้เพชรไม่เยอะน่าจะได้เพชรนิดเดียวนะครับ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
บอกเลย เตรียมตัวหนาวกันได้เลยนะครับเพราะว่าผมได้
してやってもよかった。
ของ speed เนี่ยครบแล้วนะครับเหลือแค่ขึ้นของแดงนะครับถ้าผมขึ้นของแดงได้วันไหนแล้วก็ เตรียมหนาวกันได้เลยนะครับเพราะมันบวก speed 15% แล้ว meta ของผมมันจะกำลังจะกลับมานะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ